ครับหลังจากที่ทาง CTH อ่าได้เข้ามาร่วมมือกับทางบริษัทส่งความสุขเคเบิลจำกัดเนี่ยอ่าอนาคตเนี่ยจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านไหนที่อ่าคิดว่าเป็นผลดีกับทางท่านผู้ชมหรือท่านสมาชิกที่เป็นสมาชิกกับเราอยู่ณขณะนี้ครับ
ความเปลี่ยนแปลงคงจะมุ่งไปในในเชิงของการบริการมากกว่า คือจากการวิเคราะห์ของทีมงานเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นในกลุ่มของคนซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกองทัพย่อยๆกองทัพหนึ่ง ในพื้นในพื้นที่นี้นะฮะก็คือ คนของกลุ่มส่งความสุขเนี่ยถือว่าเป็นทีมงานที่ efficient มาก คือมีคุณภาพแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่ให้บริการต่อ ต่อประชาชนในในในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะในส่วนนี้ทำให้เราเกิดความมั่นใจว่าในทุกๆโมเดลที่เรามอบผ่านไปให้กับทีมงานซึ่งเป็นทีมงานคนหนุ่มคนสาวเนี่ยนะครับน่าที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมี การมีอาวุธทางปัญญาใหม่ๆที่เราอาจจะเสริมเข้าไปด้วยศักยภาพที่ที่อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ว่าศักยภาพที่เรายอมรับในความเป็นส่งความสุขก็คือศักยภาพแห่งการบริการนะครับฉะนั้นสิ่งที่ CTH จะมอบให้จากนี้ต่อไปนะซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของในครั้งนี้นะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ อยากจะเรียกว่าเป็นโมเดลตัวอย่าง ที่จะใช้กับใน อีกหลายๆ แอล ซี โอ ทั่วประเทศ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ที่ที่พวกเรามีความสุขครับหลังจากที่คุณโจ๊กส่งความสุขให้ผมเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถส่งความสุขให้กับผู้ถือหุ้นอื่นๆของผมในใน CTH ได้อย่างแน่นอน ขอให้มั่นใจในความเปลี่ยนแปลงครับว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ใช้บริการของเรา
และในอนาคตอันใกล้เนี่ยเอ่อ ลูกค้าจะมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ
ฝากน้องๆชาวส่งความสุขเลยนะครับว่าสามารถให้ความยืนยันอย่างเชื่อมั่น ต่อผู้ใช้บริการทุกรายนะครับว่านับจากนี้ต่อไปนั้นคอนเทนต์ก็ดีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ต่อไปเนี่ย จะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะพอกพูน องค์ความรู้ให้แก่ให้แก่สมาชิกของเราและสามารถที่จะพอกพูนประโยชน์กิจกรรมอื่นๆซึ่งทั้งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ วัฒนธรรมพื้นบ้านหรือชุมชนนะฮะจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ที่จะเป็นข้อแตกต่างจากผู้อื่นโดยสิ้นเชิงก็คือรูปแบบของ ของกีฬาใหม่ๆที่คิดว่าเชื่อมั่นว่าโดนใจของคนทั้งประเทศอย่างแน่นอนครับคนสมุทรปราการและคนที่ ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยขอให้มีความมั่นใจ ว่า ส่งความสุขจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับจะเป็น CTH ส่งความสุขร่วมกับประชาชนประชาชนทั่วทั้งประเทศ
และจะเกิดผลกระทบอ่าทางด้านค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าจะอ่าต้องต้องเสียค่าใช้จ่ายอันนี้เพิ่มขึ้นไหมครับ
เอ่อค่าใช้จ่าย จะไม่เพิ่มครับเพียงแต่ว่าจะมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น บนแพ็กเกจต่างๆที่เราจะวางให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในทุกๆระดับ นะฮะแต่ว่าระดับที่เป็นมูลค่าที่มูลค่าที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็ยังคง maintain คุณภาพของคอนเทนต์ไว้ได้ไม่น้อยกว่าเดิมอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะเลือกเป็นเป็นแพ็กเกจที่ที่พิเศษมากกว่านั้น ย่อมสามารถเลือกได้บนความเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังทำกันอยู่